ครับบ้านอาศัยของผมก็คงจะหมดทีนี้ก็มีสิ่งที่ท่าน คิดว่าท่านควรจะรู้เพราะรุ่นนี้ก็จะไม่มีใครเคยเห็น คือโรงยาฝิ่นหรือโรงสูบฝิ่น เขามีภาษาจีนบอก นะ เขาเรียกฮะ ฮะสุน เมืองแห่งการ บรมสุข ฝิ่นแล้วสูบฝิ่นแล้วมันบรมสุขมันขึ้นสวรรค์ฝิ่นคืออะไร เด็กเดี๋ยวนี้คงจะไม่รู้ฝิ่นเป็นยางไม้ชนิดหนึ่ง ที่ค้นพบในประเทศอินเดีย อินเดียใช้อินเดียกับอียิปต์เนี่ยใช้ฝิ่นเป็นเครื่องประกอบยา ที่มีผลในการทำให้เกิดการชา โรคหลายๆโรค ฝิ่นอยู่แน่ท้องเสียท้องร่วงอหิวาอะไรพวกนี้ฝิ่นสกัดอยู่ได้หมดน้ำฝิ่นอะไรนี่จะขอพูด ที่พูดตอนนี้เป็นตอนที่ผมยัง เด็กๆอยู่เจนถึง 2,500 ฝิ่นหมดจากประเทศไทยทีนี้คนที่มาสู่ฝิ่นนี่ ก็ เดินเข้ามาอย่าง ผู้หวังจะขึ้นสวรรค์ ชั้น 7 ชั้น 9 ตามที่มันปรารถนา แล้วมันก็มาซื้อฝิ่น ตรงนี้ผมจำได้ครั้งหลังสุดคือแปะเสง เป็นผู้จัดการโรงฝิ่น ก็ซื้อฝิ่นแล้วก็มานอนกัน คุณจะสังเกตเห็น ที่นอนจะมีสองฝาก ไอ้ขาวๆเนี่ยเป็นหมอน ไม่ใช่หมอนยัดนุ่นเป็นหมอนกระเบื้อง กระเบื้องก็คือเซรามิกเหมือนจานเนี่ย สี่เหลี่ยมกว้างประมาณ4 นิ้ว ยาวประมาณ8 นิ้ว แล้วก็พาด ตรงกลางวาวนิดๆเพื่อให้รับกับความโค้งของ ศีรษะ แล้วนอนอย่างเงี้ย หนึ่ง เย็น สอง คนโบราณหนุนหมอนไม่เคยหนุนหมอนหนุนขอนไม้หนุนอะไรมาทำให้เส้นประสาทดีเรื่องครับ เพราะว่ามันก็นอนสูบ หวันวิมาน108,900อย่างเงี้ย สูบหมดแล้วก็มีตังก็ต่อไม่มีตังก็เดินโซเซ่กลับบ้านแต่ตอนกลับเนี่ยเขาไม่ให้ออกข้างหน้าเนี่ย <laughs> ออกข้างหลัง ตรงนี้ เป็นสุขา ที่ผมว่าสุขาใน หุบเหวแห่งนรกก็ไม่เหม็นเท่าไอ้สุขาอันนี้เพราะมันเป็นส้วมซึม ถ่ายแล้วมันก็ลงมาข้างล่างเนี่ยมากองอยู่ใต้ถุนน่ะ กองพเนินเทินทึกไปหมดส้วมหลุมอ่ะ เหม็น ก็อยู่กันอย่างเนี้ย เวลา มีเพื่อนฝูงมาหาแป๊ะเสงแป๊ะเสงแกก็พามานอนไอ้พามานั่งคุยห้องนี้กินน้ำชากันเจี๊ยเต้ โดยเข้าทางนี้ อันนี้เขารัดกุมมากขี่ยาเข้ามาขโมยฝิ่นไม่ได้ รัดกุม ไอ้ที่เก็บฝิ่นก็เป็นกำปั่นเหล็กก็คือเซฟโบราณเรียกกำปั่นเหล็ก ฝิ่นนี่เป็นหลอดเล็กๆประมาณนิ้วก้อยนะยาวประมาณสักนิ้วกว่าๆเป็นตะกั่ว แล้วก็รีดเอาฝิ่นออกมา แล้วก็ จะมีใบลานรีดแล้วก็มีเหล็กแหลมๆ ปั้นเขี่ยเขี่ยแล้วก็ปั้น เม็ดมันเล็กเท่ากับเม็ดพริกไทย แล้วก็เอาเหล็กแหลมเนี่ยจิ้มเข้าไปแล้วก็เอาไปใส่ที่หลอด หลอดก็เหมือนขลุ่ยอย่างเงี้ยมันจะมีกลวยแล้วก็นอนสูบข้างล่างก็จะมีตะเกียง เล็กๆสูบก็สูบกันไป ชีวิตก็ออกมาเป็นตัวเหลืองอ๋อยจิ้งจกอยู่ตรงนี้เงี้ยตัวเหลืองเป็นชุบทองเลยควัน แล้วไอ้ขี้ยานี่เขาก็จะเขี่ยออก ก็มีคนมาซื้อขี้ยา ให้ไอ้พวกขี้ยาที่มันไม่มีตังค์แล้วก็เก็บหลอดฝิ่นเขาทิ้งเนี่ย เขามีหมายเลขให้ไปเสงลงหมายเลขเสร็จแล้วก็ขาย10 หลอดตังค์หนึ่งก็เอาไปหลอมทำตะกั่วบัดกรี ชั้นหนึ่งเนี่ย นี่ก็หาตังค์จากเด็กๆหมดเปลี่ยนอยู่แถวเนี้ย ขอเขาไหม <laughs> ครับโรงยาฝิ่นมีแค่นี้นะฮะไม่มีอะไรมากครับ